เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังผมว่าไอ้ที่บุญของพวกพ่อกูเนี่ยผมได้จากไอ้ไอ้หมอลำหมอนี่หมอนี่เราลำเรือ
ติดโฆษณา
โฆษณาก่อน
โฆษณามาเรื่อยเลยโอ้ยไม่เอาพรีเมียม
ฟังโฆษณาก่อน
<laughs>
อาวสานสุดสิ้นลำทางยาวสิได้โอ
นิยม
โสทางลาแล้วพี่น้องฉลองให้เจ้าเครื่องคืน คนกะแตกวืนวืนบุญกะมวนสมควรมี
อื
บุญก็มวล
มันของ
ม
มันของลาวเขาจริงๆเลย
เออบุญก็มวลสมควรหนี
อ๋อภาษาก็ลาวทำนองลีลาสำเนียงลาวทั้งนั้นเลย
ลาวอีหลี
เนี่ย
อืม
โอ้
แปลว่าอะไรแปล
ผมถึงบอกไม่บุญบุญนี่สะสมไม่ได้ไง
อืม
บุญก็มวลสมควรหนีไงที่ของพ่อครูบอกว่าบุญนี่มันสะสมไม่ได้ไงผมได้จากเพลงเนี้ย
อ๋อเพลงนี้เขาเขาแปลว่าอะไรเมื่อกี้ฟังไม่
ฮะ ก็บอกว่าบุญบุญก็มวลสมควรหนีไงผมเอาภาษาตรงนี้เอาตรงนี้ว่าบุญมันสะสมไม่ได้
อืม บุญกมวล
เขาไม่ได้แปลแต่ว่าคุณแปลเอา
อืม
เออ
เออแปลว่าใส่ธรรมะอ๋อ
ผมเอามาใส่ธรรมะตัวนี้ไงว่า
อ
อ่าเอาใส่
ไอ้ตัวนี้เนี่ย
ืม
ธรรมะ
มันหมายความว่าอันนี้
คือมันลำลาจะสว่างแล้วก็เลยบอกว่าจะสมควร
เออ
เขาบอกว่าบุญบ่ได้
บุญบ่ได้
เออ
แต่ทีนี้ท่านมาแปลว่าบุญสะสมไม่ได้
อ๋อสะสม
เออ
อืม
ถูก
บุญก็บุญก็ได้
ถูก
ถ้าถูก
อ่าถูกนั่นถูก
บุญกับมวลสมควรหนี
แต่ทีนี้ไอ้เขาเขาลำนั่นน่ะเขาหมายถึงเขาจะต้องได้บุญ
อ่าเขาไม่ได้เขาอกหัก
ใส่ตะกร้ามาเลยใส่ปี๊บมา
อืม
เขาต้องได้แล้วก็ไปสะสมเขาหมายแต่ท่านองค์นี้ท่าน
อืม
ดีกับ
ท่านเข้าใจแล้วก็
ท่านเข้าใจเป็นอันนี้
บุญบ่ได้
เออมันสะสมไม่ได้
อ่า
บ่ได้มันสะสมไม่ได้เราตีความไปให้มันให้มัน
บุญไง เออ
อืม
ชัดขึ้นนะ นี่แหละคือสัจจะคนที่รู้จักสัจจะแล้วรู้จักตีความ
อืม
แต่คนที่ไม่รู้สัจจะก็รู้แล้วเนี่ยเขาแปลผิดอย่างเงี้ย
เออ
เขาแปลเนี่ยเขายังไม่รู้ความจริงเขาไม่รู้ความหมาย
อืม อืม
ก็เหมือนกันกับท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตที่ท่านแปล ท่านไปแปลว่าบุญ ท่านบอกว่าอปุญญะก็แปลว่าไม่ได้บุญเพราะฉะนั้นก็จึงแปลว่าบาปนะ
อืม อืม
ไอ้นี่มันลึกซึ้งไปอีก
อืม
เพราะบุญมัน เป็นบาปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
บุญมันจบแล้วมันก็จบเลย
อืม
เพราะว่าถ้าบุญมันไม่จบ มันยังกลับมาเป็นบาปอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักทีแล้วเมื่อไหร่มันจะได้หยุดเป็นนิพพานสักทีล่ะ
อืม คือท่าน
อันเนี้ยประเด็นเนี้ยท่านไม่รู้
ท่านแปลแบบโลกี
อ่า
คนโลกีเข้าใจบุญก็อีกอย่างหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ท่านองค์เดียวหรอกไม่มีใครแปลได้หรอก
ท่านขึ้นท่านท่านท่านขึ้นสูงไม่ได้ที่เป็นอธิศีลที่จิตที่ปัญญาไม่ได้เออท่านขึ้นข้างบนไม่ได้
ไปโลกุตระไม่ได้ ไม่ไม่ไม่มี ไม่ไม่เหลือหรอกโลกุตระไม่เหลือแล้ว
เออ ถ้าลงท่านแปลลงมาต่ำไงที่จริงมันแปลของพุทธเจ้ามัน
ผมเชื่อนะว่ายุคนี้ไม่มีใครแล้ว
อืม
ครับ
ไม่มีใครหรอก
หามายังไม่เจอ
ไม่ยังไม่มี
ไม่มี
มาเจออยู่ที่นี่
ไม่มี ไม่มีจริง
พูดไปแม้แต่ในหลวงรอเก้าก็ยังไม่ได้ประเด็นนี้ก็ยังยาก
<laughs>
แต่ท่านก็พอมีแต่ว่าท่านยังยังยังยากอยู่เหมือนกันน่ะ ท่านตรัสว่า
อืม
ขาดทุนของเราคือกำไรของเรา หรือเอาแบบคนจน
อืม
นี่มันก็เข้าหลักเกณฑ์โลกุตระแล้วล่ะแต่คำว่าบุญเนี่ย ผมว่าท่านก็ยัง
อืม
มันสะสมไม่ได้
ท่านก็ยัง
ถ้าไม่ได้ศึกษา
ไอ้ตรง บุญ one way traffic เนี่ยยัง
ครับ
เพราะท่านไปดูในคำแปลของฉบับภูมิพโลภิกขุ
เพราะว่า อืม
สันตานัง
ก็ไม่ไม่ได้หมายความชัดเกินก็แปลแต่แค่
สันตานังปุนาติ
สันตานัง
วิโส
อ่า
ปุนาติ
เทติ
อ่าสันตานัง
ปุนาติ
ปุณติปิโสเทติ
วิโสเทติ
หมายความว่า
สันตา
ชำระ ปุณปุตตานอ่าปุณปุเนติปุณติ ชำระให้สะอาด จากสันดาน สันตานังปุณติปิโสเทติ ชำระให้สะอาด จากสันดานมันมีอยู่สามคำเอง
อืม
ชำระ
สันตานังคือสันดาปคือเผา
ปิโสเทติให้สะอาดสะอาด จากสันดาน
อืม
ก็มาใช้ปฏิภาณเอาชำระอะไร
ปุณะ
ต้องขุด
อ่า
สันดาน
ก็ชำระกิเลสนะ
อืม
มาตมามามันมาตีความเอาชำระอะไรจากสันดานชำระกิเลส ให้สะอาด นะ
อืม
ก็ได้ความว่าอ๋อปุญญะเนี่ยแปลว่าอย่างนี้ ที่ท่านธรรมปาละเป็นคน เก็บความไว้ แล้วเขาก็มาเก็บไว้ใน ดกเล่ม ผู้มีผลนี้อยู่
แต่ก่อนพระท่านยังเหมือนเหมือนตอนเริ่มต้นดูคำสอนที่พระท่านก็ยัง
บุญ สะสมบุญยังประณีต
ใช่ยังเป็นโลกีอยู่
อ่า
สะสมบุญยัง
อะไรอะสะ
เหมือนกันน่ะ
ประณีตเนี่ย
สมบุญจงประณีต
อ่าต้อง
สร้าง
ใช่
ต้องประณีต
จารีตจงประหยัดอะไรแต่ว่าพระท่านพอประจับพยัญชนะในอันนี้ป่ะฮะเลยแบบ
สร้างจารีตต้อง
ไม่รู้ได้เมื่อไหร่
ใช่
ได้เมื่อไหร่
ชัดเมื่อไหร่ไม่รู้แต่จริงมาเจออันนี้แล้วดูมันจะก่อนก่อนเนี่ย
เพิ่งมา สามสี่ปีสี่ห้าปี
มาเจอนี้แล้วก็ไอ้ยานี่ยิ่งชัดเลยนี่ก็เอามาอ้างอิงเลย
ครับ ครับ
ตัวมาก่อนนั่นแหละ
อ่า
รู้มาไหวไหวพริบมันมาเพิ่งขึ้น
นั้น นั้นคนทั่วไปก็แน่นอน
แต่ ไม่ได้
เขาก็ไม่เขาก็ต้องไม่เจอ
มันหมดมันหมดจริงๆ
ครับ
ผมถ้าผมว่าไม่มีเก่านะ
ครับ
ถ้าไม่มีของเก่ามาติดมามันได้ฟื้นนะ
ครับ
นี่เราฟื้นได้ มันมาฟื้นได้ก็โอ้ ถ้าไม่มีเก่าไม่มีฟื้นหรอกมันไม่มีมาหรอก
นั่นพอรู้อันนี้มันทำให้ขยายอันอื่นๆได้
โอ้โหมันก็
เยอะแยะมากมาย
ดึงโลกุตระขึ้นมาได้หมดมากมายเลยตอนนี้
ครับ ครับ
เรื่อง
ได้เยอะเลย
เรื่องกายกับเรื่องบุญอันไหนพระท่านเอามาก่อนนะ
บุญก่อน
ปบุญก่อน
เรื่องกายนี่มา
มันมีลางลางมาแล้วตั้งแต่เกิดตั้งแต่เปิด
อ่า
อ๋อเปิดยุคบุญนิยม
ยุคบุญนิยม
ปัจจุบัน
ตั้ง
หนังสือที่
นิยม
คลัมนี่ตั้งแต่เขียนตั้งหลายปีแล้ว
เขียน
อ๋อ
เราก็ยังไม่ขึ้นอยู่นั่นเองอ่ะ
ไปค้น
แต่ขึ้นก็เขียนนะ
ครับ
ในในสภาวะ
ในเปิดยุคบุญนิยมก็เริ่มเริ่มต้นเขียนมันก็ยังไม่ค่อยชัดอ่ะแต่ว่า
พจนานุกรม
ลึกๆมันออกมาละ อ่านดูสิตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ
ครับ
แต่มันยังไม่ชัด มันลำเลืองลำเลืองยังเหมือน
อืม
เหมือนคนเข้าทรง
ครับ ขนาด
เขียนเหมือนคนเข้าทรง
ขนาดพ่อท่านยังยาก
ถ้าพูดไปถูกนะในหนังสือเปิดบุญนิยมถูกแต่เราเองพอออกจากทรงแล้วก็
อืม
มองไปกับโลกเขาอยู่
ครับ
เรื่องกายนี่สมัยชุมนุมพระท่านเหมือนจะเขียนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
มันพอมีลางๆมาทั้งนั้นแหละ
อืม
นั่นแต่อากินจันเนี่ยที่พระท่านมาฟันธงเนี่ยก็เมื่อ
อืม
ปีนี้แหละฮะ
อ่าอ่า
ใช่ปีนี้
แต่ก่อนอากินเนี่ยพระท่านต้องมาต่อในว่าสัญญาอะไร
อืม
ใช่
อืม
สัญญาต้องต้องมีต่อ
ใช่ ใช่
อืม
ปีนี้ถึงชัดวิญญาณที่
ครับ
อ่า
ที่เจ็ด
อันนี้โอชัด
เหมือน เหมือนปัญญาวิมุตติอะแหละ <laughs>
อ่าสัทธาวิมุตติต้องกลับมาแยก
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ว่า เมื่อก่อนก็ไม่ใช่อย่างนี้
ก็มาเก็บรายละเอียดพวกนี้อ่า
อืม ครับ
ทำให้พวกพวกลูกๆชัดขึ้น
อ่า
อ่าก็แน่นอนที
แล้วจะเวลาปฏิบัติมันก็จะไม่ไม่ไป
อ่า
ใช่ใช่ใช่มันก็ไม่วนสับสนมัน
นั่นต่อ อ่า
ครับ
ก็ตัดรอบได้
ก็ไปตรงมันก็ตรงขึ้นตรงขึ้น
ตรงขึ้น
นี่แหละที่อานิสงส์ในการฟังธรรม
ครับ
มันจะตรงขึ้นตรงขึ้นแล้วมันก็จะสมาธิขึ้น
ฟังเรื่อยๆครับ
เจริญขึ้นสะอาดยิ่งขึ้น
อืม
สุดท้ายพระพัฒสอนยิ่งขึ้น
งั้นพระท่านต้องอยู่ไปอีกครับ
<laughs> ยังมีอะไรอีก <laughs> มันต้องมีอะไรอีกเออ
ยังมีอะไรออกมาอีก
ยังลิ้นลิ้นชักยังมี <laughs> จ้อง
มัน มันก็ยังนึกอยู่เลยว่าโอ้สักวันหนึ่งเราคง
อืม
ก็ไม่คิดอยากจะตายก่อนหรอกแต่มันก็ต้องตายอะนะ
อยากจงกลอยากจะอยู่นะเนี่ย
อ่า
ยึดยึดอยู่นั่นแหละจะ
<laughs>
อ่าอ่าแต่มันก็ต้องตายอะนะ
อยู่ ไม่ได้ร้อย
ก็ไม่รู้ก็คงนึกแต่แค่ว่าสักวันหนึ่งเราก็คงนอนหลับแล้วก็ไป ตัวเองไม่มีเจตนาไม่มีรู้ไม่ต้องไม่รู้ตัว
อืม
ถ้ารู้ตัวอยู่ก็คงยังไม่อยากตายยังไม่ยอมตายง่าย
ครับ
เพราะมันก็คงนอนหลับ หลับแล้วมันก็ตาย
ไปเลยนะครับยอม
คงงั้นน่ะ
เหมือนสมบัติ สมบัติเมธานี
เออเหมือนสมบัติวัตถุเทพ
ประเทศน่าจะ
สุดเทพ
สุเทพก็นอนแล้วก็ตายไปเลย
เพื่อนเก่า
<laughs> แล้วก็
อ่าก็คงอย่างนั้นน่ะ
ใช่ มาเฝ้าดีๆนะเนี่ยนอนหลับ
เฝ้าหน่อยคืนนี้ฟังทั้งคืน
นี่เฝ้าทั้งคืนนี่ เฝ้าอยู่
นอนหลับ
ไม่นอนไม่นอนทั้งคืนอ่ะเราเฝ้าเฝ้า
ก็แค่ก็เปิดไฟแล้ว
อ๋อ
อยู่
อ้าว
ฟังหมอลำของท่านไป
เยอะ เออ
เออตอนแรกผม <coughs> ผมดูหนัง <coughs> หนังเสี่ยวเนียนผมดูไม่ได้เลยเออผมก็แปลกทำไมผมดูไอ โอชินได้ผมมันนึกออกได้ว่าโอชินมันเขาเออเขาเขาสร้างของสายเจโต ส่วนเสี่ยวเนียนนี่เขาสร้างแบบปัญญาผมก็ได้รู้
อ๋อ
เข้าใจเพราะว่าไอประเทศญี่ปุ่นมันคือไอ้นักโทษการเมืองของจีนมันเอาไปทิ้งไว้ที่เกาะญี่ปุ่น
ไต้หวัน
เออไม่ไอ้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
เออ
ไม่ใช่ไต้หวัน
อ๋อการเมือง
ญี่ปุ่นมาสร้างหนังโอชินไง
อืม
มันสร้างแบบเจโตไงมันเออมันแต่ของพ่อครูมาอธิบายที่หลังบอกว่าไอ้เสี่ยวเนียนเนี่ยพยายามดึงเสี่ยวเนียนขึ้นไปเทียบกับไอ้ซูเจิ้นอะไรนั่นนะ
มันแค้นจีนเนาะ
แต่เซียวเนียนนี่ไอจะลึกจะละเอียดลึกกว่า
เออ
ถ้าเท่าที่ฟังมันดูครับ
ใช้ปัญญาไง
เออ
อ๋อ
คือพยายามให้เทียบกันให้ตรงกันเลยไง
ใช้ปัญญา
แต่ของ ของโอชินนี่ไม่โอชินนี่ยังเรียกคุณหนูคุณหนูตลอดเวลาเพราะว่าให้ยกให้ยกว่าที่สูงที่ต่ำอันนี้ผมก็เลยเข้าใจไงเข้าใจว่าอ๋อนี่ก็สร้างแบบเจโตนี่ก็สร้างแบบสายปัญญา ผมดูท่านนั้นมาไหมผมผมดูไปสองแผ่นผมไม่ไม่สนุกเลยบอก เพราะมันมันปัญญามันไอ้นั่นไงมัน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 กลับไปกลับมาผมไม่ชอบไอ้กลับไปกลับมาไอ้ตรงนี้
มันตอแหล
ผม เออ
แต่ถ้าไม่มีพ่อท่านมาชี้เราก็
เออ เหมือน
ไม่ได้ดูจุดนี้
เหมือนกับไก่แจกับไก่ตีอ่ะไก่แจกับไก่ตีต่างกันนะไก่ไก่ตีมันคือสายเจโตนะ
ดูไม่ออก
ส่วนไก่แจ้เนี่ยมันไม่เอาปัญญาไปผมจึงเลยรู้ว่าอ๋อ ผมได้รู้ไง ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เอง
มันเป็นยังไงไก่ตีเป็น
ไก่ตีคือมันสู้อย่างเดียวเลยตายคาเลยส่วนไก่แจ้ไม่แล้วมันเจ็บมันก็หนีแล้วมันไม่เอาอะ
อืม
ไม่มันมีไก่เชิงไก่แบบมีชั้นเชิงไง
ไก่เชิง
ไก่ชน
ไก่ชนมันมี
เออ
เรียกไก่ชน
เชิงแบบเจโตกับเชิงปัญญา
เหมือนนักนักมวย
อีสานก็เรียกไก่ตี
เออ
ไก่ตี
อืม
ภาคกลางก็เรียกไก่ชน
เหมือนนักมวย
พระนเรศวรเนี่ยอะไรนะแกล้งแพ้ไง
เรายับยับ อืม
แล้วก็กลับมาชนะ <laughs> อะไรเขาเอาเชิงไก่ชนมาเปรียบกับ
โอ้
อะไรหนังพระนเรศวรตอนสุดท้ายแกล้งทำเป็นล้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ ทิ่มหอกชนะ
<laughs> ครับถูก
เอาเรื่องไก่ชนที่เหมือนกับไก่เฉลยจะแพ้แล้วทำเป็นแพ้แล้วก็กลับ
ถูก อ่า
นั่นแหละ
มาชนะ
อ่าอ่า
มันเหมือนกับไอ้ศรีธนญชัยกับเซียงเมียงเลยมันต่างกันนะศรีธนญชัยอีกอย่างหนึ่งเซียงเมียงเนี่ยเขาไม่เอาลำบกชกกระเป็ดเหมือนกับศรีธนญชัยศรีธนญชัยโอ้สกปรกก็กระเป็ดเยอะเลยผมมันฟังแล้วไปไม่เป็นเลยอ่ะสู้เซียงเมียงไม่ได้เซียงเมียงเนี่ยมันลักษณะสร้างสรรค์ลักษณะนั้นน่ะ ใช่ไหมผมถึงได้รู้ไงว่าอ๋ออันนี้ก็สร้างแบบเจโตอันนี้ก็สร้างแบบปัญญาผมก็เลยรู้
เซียงเมียงนี่ของประเทศลาวอ่ะ
ใช่เชียงเมียงของประเทศลาว
นี่ศรีธนญชัยในของประเทศไทย
ของประเทศไทยเนี่ยโอ้เละตุ้มเป๊เลย
ควักไส้น้อง
ไม่มีของเราไม่มีหรอกอย่างนี้
ล้าง
นะ
ใช่เราไม่มี
ไอ้เอาน้องแม่ให้น้องเอาไอ้น้องไปล้าง
เนื้อ เอาไปละ
ล้างตัวให้สะอาด
อ่า ใช่
ไม่ชอบน้องอยู่แล้วเลย
เครื่องนอกเครื่องในอะไรเงี้ยอ่า
ควักไส้มาล้างเลย เอ๊ะใช่ป่ะอันนี้ศรีธนญชัยหรือเซียงเมียง
ศรีนนชัย
ศรีธนญชัย
อ่า
เสียงเมียงไม่มีหรอกลักษณะนี้
<laughs> เหมือน
ทางญี่ปุ่นเขาก็มีอิคิวซังนะอิคิวซังก็เป็นเณรน้อยเจ้าปัญญาก็
เหมือนได้นั่นนะ อืม
เออ
นิทานคล้ายๆกัน
ช่องแคบ
โตยุ่งกับเขาปูมันก็เขาได้ เพราะมันเป็นลูกยุ่งปูมันพอมันปูมันก็เขาได้
เออลูกยุง แคบเลย
เปิดประตูปานนี้
อืม เดี๋ยว
อืม
ยุงมันเก่งนะ หารูเข้าจนได้
อืม จิ้งเหลนยังเข้าได้นะจิ้งเหลน
จิ้งเหลนก็เข้าได้
ได้ลงเข้ามาเจ้า
โอ้วันนี้พ่อครูไทยมาละ
เท่าไหรเท่าไหร
อะ
เอาเท่าไหร่ทำได้นี่แน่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 อ่าโอ้โห โอ้ คิดท้ายถูก
สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเอ๊ะทำไมลด
เออเอาเลขเก้าอ่ะ
ต่ำกว่าสี่สิบแปดแล้วอ่ะ ทั้งเลขเจ็ดเลขเก้าเลยโอ้โหนี้
จุดเก้า สี่สิบเจ็ด
อ่า
สี่สิบเจ็ดจุดเก้า
ได้ทั้งเลขเจ็ดเลขเก้าเลยโอ้โห
แปด อันนี้ไป
เอาใหม่เอาใหม่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ยืนยัน
มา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 เอาใหม่
ดอกแดกดอกแดก
โอ้ยเท่าเดิมเลย
ใช่เหรอ เท่าเดิมเท่าเดิม
มันไม่
ยืนยัน
ลดได้เรื่อยๆอ่า
จำความความรองเท้า
น้ำขึ้นน้ำลงปงเสียเถิด
อีกสักวันก็สี่สิบหก ก็ลดไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็เหลือสี่สิบ
ปงเสียเถิด มีเกิดมีดับกับแปรเปลี่ยน จะเสถียรสัตพรตอนนิพพานพระอาจารย์รู้แล้วนะ บอกไปแล้ว
ตอนนี้พระท่านจะไปเผาศพ สัทธาวิมุตตินะครับ
ไปไป
อ่าท่านจะไปเผาศพนะวันนี้
ไปแน่
ไม่ได้ไปมาหลายศพแล้ว
มันไปแล้วไปมาหลายศพแล้ว
พระท่าน
เอ
บ่ายสามโมง
อไปแน่ ไม่ได้สิลืม
หน่วยต้องถือว่าเป็นหน่วยพลีชีพได้เลยนะครับ เก้าสิบเจ็ดโล
เก้าแปดไม่ใช่เหรอเก้าหกเก้าเก้าเก้าแปด อะไร ออกเก้าสิบแปดไม่ถึง เรื่องเก้าสิบแปด
ถูกยิงงั้นเนี่ยหนึ่งสองสามเปี้ยง สามสิบห้าจุดเก้าเท่าเดิม ปกติ
เสถียรเสถียร
ยังไม่ต้องตาย
เสถียร ต้องตอนตอนนิพพาน
นะ
จะเสถียรสถาพร ก็ตอนนิพพาน โอ้ยสี่เหลี่ยมเพิ่น
อ้าววันนี้วัน
เตรียมไว้เลย
วันอะไร
ซีเรียส
โอ้ยถูกสี่เหลี่ยม
ซีเรียสแล้วก็ได้
เตรียมไว้แล้ว